สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับเราเช่นเคย PM Chanel ครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับก็จะพาทุกคนเนี่ยนะมาเปิดตำนานเรื่องราวเกี่ยวกับงูเกงกองเขมรนั่นเองครับซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้นะก็ถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันนะฮะและทุกคนเนี่ยอาจจะเคยได้เห็นและก็เคยได้ยินมาบ้างในเรื่องราวเพราะได้มีการหยิบยกเรื่องราวของงูเกงกองเนี่ยมาสร้างเป็นภาพยนตร์อีกด้วยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเขาเล่ากันมานะครับว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยงูเกงกองเนี่ยเป็นงูชนิดเดียวแล้วก็เป็นชนิดแรกนะไม่มีงูชนิดอื่นเลยซึ่งเขาบอกว่างูชนิดอื่นเนี่ยยังไม่เกิดเลยนะครับทุกคนครับมีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับภรรยานี่ชื่อนี้นะครับส่วนสามีเนี่ยไม่ปรากฏชื่อขึ้นมานะครับอยู่มาวันนึงเนี่ยนางนีเนี่ยนะครับได้คว้าขวานของเขาเนี่ยออกไปไปตัดไม้ในป่าขณะที่นางนีกำลังจะฟันต้นไม้เนี่ยนะฮะนางนีเนี่ยได้ทำขวานหลุดมือลงไปในรูขนาดใหญ่และในรูนั้นนะครับก็ได้ปรากฏร่างงูเกงกองขนาดใหญ่นะฮะเมื่อนางนีเห็นว่าในรูนั้นเป็นงูแล้วเนี่ยนะครับนางนีเนี่ยก็ไม่ได้มีอาการตกใจแต่อย่างใดเลยเพียงแต่เอ่ยคำขอขวานของตนเนี่ยคืนนะครับนี่เนี่ยครับก็ได้พูดกับงูว่าขอขวานของตนเนี่ยคืนด้วยนะครับแต่ปรากฏว่าเจ้างูตัวนี้เนี่ยนะครับผมได้มีข้อแลกเปลี่ยนให้กับนีนะว่าถ้านีเนี่ยอยากได้ขวานของตนคืนเนี่ยต้องยอมเป็นเมียงูนะครับซึ่งงูเนี่ยนะครับก็ได้บอกต่อไปว่าถ้าเจ้าเนี่ยยอมเป็นเมียข้านะเจ้าก็จะได้ขวานคืนแต่ถ้าเจ้าไม่ยอมเนี่ยเจ้าก็ไม่มีทางที่จะได้ขวานคืนไปเด็ดขาดนะครับเมื่อนางนีเนี่ยได้ยินงูพูดเช่นนั้นแล้วนะครับก็มีการครุ่นคิดอยู่สักพักหนึ่งแต่ด้วยความที่นีเนี่ยเป็นหญิงเจ้าชู้อยู่แล้วก็เลยได้ตอบตกลงไปว่าจะยอมเป็นเมียของงูเกงกองนั่นเองหลังจากที่ทำข้อตกลงกันเรียบร้อยเจ้างูเกงกองเนี่ยก็เลยได้มีการคืนขวานให้กับนางนีและนางนีเนี่ยก็ยังบอกกับงูเกงกองอีกนะฮะว่าเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยจะให้ลูกสาวเนี่ยมาเรียกให้งูเกงกองเนี่ยเข้าไปหานะครับจากนั้นนางนีแล้วก็ลูกสาวเนี่ยก็ได้เดินทางกลับบ้านนะครับแล้วก็พอถึงเวลาพบค่ำเนี่ยนะครับนางนีเนี่ยก็ได้มีการส่งลูกสาวไปตามคำที่ตนเนี่ยได้บอกกับงูเกงกองไว้ว่าเดี๋ยวจะให้ลูกสาวเนี่ยมาตามไปหาที่บ้านนะครับซึ่งลูกสาวของนีเนี่ยก็ชื่อว่าเอ็ดนั่นเองลูกสาวเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อโต้แย้งแต่อย่างใดนะเพียงทำตามคำสั่งของแม่นะพอเอ็นลูกสาวของนางนีเนี่ยเดินมาถึงปากรูของงูเกงกองนะครับก็ได้มีการร้องตะโกน เรียกงูเกงกองเนี่ยบอกว่าแม่ของตนเนี่ยให้มาตาม พองูเกงกองได้ยินเช่นนั้นแล้วจึงไม่รอช้ารีบออกมาจากรูและก็ตามลูกสาวของนางนีเนี่ยกลับบ้านไปด้วยนะครับ พอไปถึงบ้านของนางนีแล้วเนี่ยนะครับ นางนีเนี่ยก็ได้มีการเล่าทุกอย่างให้กับงูเกงกองเนี่ยฟังว่าตนเนี่ยมีสามีอยู่แล้ว แต่เพียงว่าสามีของตนเนี่ยได้ออกไปค้าขายต่างแดน ซึ่งนานๆทีสามีของตนจะได้กลับมาบ้านครั้งหนึ่งนะครับ นางก็เลยได้บอกกับงูเกงกองตัวนี้ว่าถ้าวันไหนที่ตนเนี่ยไม่ได้บอกให้ลูกสาวไปตามเนี่ยอย่าออกมาหาเด็ดขาดนะครับ เพราะนางนีเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าสามีจะกลับมาวันไหนกลัวว่าจะเป็นเรื่องเอานะครับนางนีก็ยังได้พูดอีกนะคะว่าเดี๋ยวถ้าวันไหนสามีของตนเนี่ยไม่อยู่ เดี๋ยวตนจะส่งลูกสาวเนี่ยไปตามเรียกให้มาหาเองนะครับพองูเกงกองได้ฟังนางนีพูดแล้วเนี่ยงูเกงกองก็ได้ตกลง และก็ในคืนนั้นนะครับ ทั้งสองเนี่ยก็ได้มีการหลับนอนร่วมกัน และหลังจากคืนนั้นนางนีก็ได้มีการส่งลูกสาวของตนเนี่ยไปตามเรียกให้งูเกงกองเนี่ยมาร่วมหลับนอนกับตนทุกคืนเลยนะครับ พอทำแบบนี้นานวันเข้าเนี่ยนางนีก็ได้มีการตั้งครรภ์นะครับทุกคนและเจ้ากรรมครับสามีของตนเนี่ยได้กลับมาบ้านวันนั้นพอดี หลังจากที่สามีกลับมาเนี่ยก็ได้มีการสังเกตว่าภรรยาของตนเนี่ยมีอาการแปลกๆไป และวันหนึ่งสามีเนี่ยก็ได้รู้ว่าภรรยาของตนเนี่ยได้ตั้งครรภ์อ่อนๆอยู่ ด้านสามีเนี่ยก็แปลกใจนะว่านางนีเนี่ยจะท้องได้อย่างไร ในเมื่อตนเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านมาเป็นเวลานานนะครับ ด้วยความสงสัย ตนเนี่ยจึงได้ถามกับลูกสาวว่าภรรยาของตนเนี่ยได้ตั้งครรภ์กับใครนะ และด้วยความที่ลูกสาวเนี่ยสงสารพ่อและก็ไม่ได้ชอบพฤติกรรมของแม่สักเท่าไหร่ ก็เลยได้บอกกับพ่อไปนะว่าแม่ของตนเนี่ยหรือว่าภรรยาเนี่ยได้ตั้งครรภ์กับงูเกงกอง ซึ่งเป็นชู้กันระหว่างที่พ่อเนี่ยไม่อยู่นะครับ พอรุ่งเช้าของอีกวันเนี่ยนางนีได้มีการออกไปเยี่ยมญาติของตนจากต่างหมู่บ้านนะฮะสามีเนี่ยก็เลยได้มีการวางแผนกับลูกสาวให้ออกไปตามงูมาเหมือนที่เคยทำทุกวันด้านงูเกงกองเองเนี่ยนะครับพอได้ยินเสียงของลูกสาวก็ไม่ได้คิดเอะใจแต่อย่างใดก็ได้มีการเลื้อยตามลูกสาวไปบ้านของนางนีเนี่ยเหมือนเช่นเคย ครั้นงูเกงกองเนี่ยเลื้อยไปถึงหน้าประตูบ้านแล้ว ซึ่งสามีของนางนีเนี่ยได้ดักรอก่อนแล้วนะครับ สามีก็ใช้มีดเนี่ยฟันคองูเกงกองจนขาด และก็ได้มีการตัดส่วนหางไปไว้บนหิ้งพระ และก็เอาท่อนหัวเนี่ยไปแขวนไว้บนต้นพุทราและส่วนลำตัวเนี่ยก็ได้บอกให้ลูกสาวนะคะไปถลกหนังออก เพื่อที่จะนำส่วนลำตัวของงูเกงกองเนี่ยมาแกงให้กับนางนีกินนั่นเองนะครับครั้นนางนีกลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ยก็เห็นสามีแล้วก็ลูกสาวของตนเนี่ยก็นั่งรอพร้อมที่จะทานข้าวอยู่แล้วนะครั้นนางนีที่เห็นแกงอยู่ตรงหน้าเนี่ยก็ได้ถามกับลูกสาวว่านี่คือแกงอะไร และลูกสาวก็ได้ตอบกับผู้เป็นแม่นะครับว่านี่ก็เป็นแค่เพียงแกงเนื้อหมูธรรมดา พอนางนีได้ยินคำตอบของลูกสาวแล้วเนี่ยก็ได้ตักแกงเนี่ยเข้าปากทันทีนะฮะและอยู่ๆก็ได้มีอีกาตัวหนึ่งเนี่ยบินมาเกาะตรงต้นพุทราที่สามีเนี่ยได้มีการแขวนส่วนหัวของงูเกงกองเนี่ยไว้นะครับและอีกาตัวนั้นเนี่ยก็ได้ส่งเสียงร้องออกมาว่า กา กากินเนื้อผัวตัวเอง นางนีที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่นั้น พอได้ยินเสียงของอีกาเนี่ยก็ได้หันไปดู และต้องตกใจเมื่อพบกับหัวของงูเกงกองนะครับที่แขวนอยู่บนต้นพุทราซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยนางนีก็รู้อยู่แก่ใจแล้วว่าชู้ของตนที่เป็นงูเกงกองเนี่ยได้ถูกสามีเนี่ยฆ่าเรียบร้อยแล้ว และกาตัวนั้นเนี่ยนะก็ยังไม่ได้หยุดร้องนะแล้วก็ร้องขึ้นมาอีกนะครับว่า กา กา กินเนื้อผัวตัวเอง จนทำให้นางนี้เนี่ยนะน้ำตาไหลออกมา สามีครั้นเห็นภรรยาร้องไห้ก็ได้ถามไปว่าร้องไห้ทำไม นางนีเนี่ยจึงได้มีการรีบตอบออกไปทันทีนะคะว่าข้าวก็ร้อน แกงก็ร้อน และคิดถึงลูกๆหลานๆเนี่ยก็เลยร้องไห้ออกมานั่นเอง แต่ไม่ทันสิ้นคำอธิบายนะคะปรากฏว่ากาเนี่ยก็ได้ร้องออกมาอีกนะคะว่า กา กากินเนื้อผัวตัวเอง หัวอยู่บนต้นพุทราหางอยู่ในบ้าน ครั้นนางนีได้ยินการ้องบอกมาเช่นนั้นนะครับ นางนีก็ได้มีการมองเข้าไปในบ้าน และเห็นกับหางชู้งูเกงกองของตนเอง ที่ถูกสามีเนี่ยฆ่าตายนะฮะนางนีก็ถึงขั้นเก็บอาการไว้ไม่อยู่นะ ได้ร้องไห้ออกมา พอสามีเห็นภรรยาของตนร้องไห้หนักขนาดนั้นเนี่ยนะก็มั่นใจแล้วว่าภรรยาของตนเนี่ยเล่นชู้กับงูเกงกองตัวนี้จริงๆแน่แท้แล้วนะครับ สามีก็เล่นตามบทไหลตามน้ำไปกับนางนีไปก่อน รอจนกระทั่งนางนีเนี่ยตั้งครรภ์ได้9 เดือน สามีเนี่ยก็เลยได้มีการออกอุบายชวนนางนีเนี่ยไปอาบน้ำที่ลำธารพอไปถึงลำธารแล้วสามีเนี่ยก็ได้มีการบอกกับภรรยาไปอีกค่ะว่า เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะเดินเข้าไปลึกมากกว่านี้เพราะว่าน้ำในลำธารเนี่ยจะได้เย็นสดชื่นนะครับ นางนีเองเนี่ยก็ไม่ได้มีการเอะใจแต่อย่างใดก็เดินตามสามีเข้าไป พอถึงจุดที่คิดว่าเหมาะแล้วสามีเนี่ยก็ได้มีการบอกให้ภรรยาหยุด และก็บอกกับภรรยาว่าเดี๋ยวเราจะอาบน้ำกันตรงนี้ นางนีจึงเตรียมตัวที่จะลงอาบน้ำเพราะภรรยาเผลอเนี่ยนะสามีก็เลยใช้ดาบที่ตนเองเนี่ยพกมาด้วย ฟันเข้าที่ท้องของนางนีจนท้องของนางนีเนี่ยแตกนะครับ และภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเนี่ยก็ทำให้เขาตกใจอยู่ไม่น้อย นั่นก็คืองูนับพันตัวที่ออกมาจากท้องของนางนีสามีจึงใช้ดาบพยายามที่จะฆ่างูเหล่านั้นนะครับบางตัวก็ตายบางตัวก็รอดหนีไปได้นะครับและเรื่องราวของงูเกงกองเนี่ยก็จบลงตรงนี้เนี่ยแหละครับแต่นะครับมีการเล่าขานกันมาว่าที่มีงูเยอะแยะบนโลกของเราเนี่ยก็มาจากงูเกงกองนี่แหละครับเอาละครับนี่ก็เป็นแค่เพียงเรื่องเล่านะครับเมื่อหลายปีก่อนเกี่ยวกับงูเกงกองเขมรอยากให้ทุกคนเนี่ยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังด้วยนะครับและถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือว่าตรงไหนเนี่ยผมก็ต้องกราบขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามเพื่อเวลาที่เราเนี่ยลงคลิปใหม่นะฮะทุกคนเนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ